สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องสองแม่ลูกพากิน วันนี้แม่มานั่งกินคนเดียว วันนี้อีคิวเขาว่าสบาย ข้าวเขาไม่กินมานั่งเป็นเพื่อนเนี่ย ข้าวไม่กินเจ็บท้องเขานะ วันนี้มีเมนูมาพาพ่อแม่พี่น้องกินก็คือตำกุ้งใส่ตีนนะ ใส่ตีนไก่ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ผักของเราก็มีสองอย่างนะมีผักสลัดกับผักกาด มาเด้อ มากินนำกัน มาแซ่บนำกัน อันวันนี้ตำเผ็ดค่ะพ่อบ้านเพิ่นอยากกินเผ็ดวันนะเพิ่นไปฉีดวัคซีนมาแล้วเพิ่นไข้ขึ้น เพิ่นอยากกินเผ็ดแต่ว่าบ่มานั่งนำบ่มานั่งกินนำมื้อนี้ใส่กุ้งสองแบบอันนี้ตัวน้อยๆน่ะซื้อมาแบบแช่แข็งเลยตัวน้อย แบบก็แช่แข็งไว้นะเป็นแพ็คเป็นแพ็คน่ะอันนี้แบบกุ้งสดสะดุ้งเอากุ้งอ่ะตีนไก่วันนี้ก็บ่ตีนบ่ใหญ่หรอกพี่น้องตีนพอกำลังกินกระดูกติดแข้วแซ่บตำเผ็ด <laughs> มีคนแอบดู วันนี้ก็มานั่งกินหน้าบ้านมันคือ ช่วงนี้ก็โควิดหลายเนาะ บ่ค่อยได้ไปตลาดนะ ตีนไก่เนี่ยบ่ได้กินนานแล้วตั้งแต่โควิดหลาย ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ดีๆ ขออย่าให้ติดกันนะพ่อแม่พี่น้อง ติดแล้วมันลำบาก ไปไหนมาไหนก็ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ
มีตาคน มีตาคนหนึ่ง คนใดคนหนึ่ง
มีตากับมีแขนโผล่เข้ามา ซดน้ำก่อน น้ำข้นๆเลยพ่อแม่พี่น้อง ปลาแดก ปลาร้านัว ปลาร้านัวครับ วันนี้อีคิวกับเด้เพิ่นว่า เพิ่นมาทำคลิปนำแต่เพิ่น เจ็บท้อง นอนเล่นเกมทั้งวัน บ่กินข้าว น้ำ นัวนัวไหม กุ้งเพิ่นก็สดๆ เด้งดีขนาด แซ่บหลายจนรูดมือ แซ่บอีหลี บ่ได้เว้าเล่น กี่นาทีกว่า 10 แล้วนะ <laughs> เพิ่นเว้าเพิ่นย้านเสียงเข้า ซดน้ำก่อน ก่อนจบคลิปเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแม่ก็ขอพูดไอ้โควิดจักหน่อยเนาะ ช่วงนี้โควิดมันหลายเนาะ วันหนึ่งก็ 15,000 16,000 ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนน่ะ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ออกจากบ้านก็ใส่แมส ใส่แมสสองชั้นเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อป้องกัน ป้องกันแบบคนเดินไปเดินมา เขาก็บ่รู้หรอกว่าเขาติดหรือบ่ติด ใส่ไว้ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ สีเจลแอลกอฮอล์ ดุๆ บ่อยๆ แค่นี้แหละ จบคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ